สวัสดีจ้า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ น่องไก่ค่ะเวอร์ในจึงสลีแค่ <laughs> น่องไก่ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่สดร้อนๆอีกแล้วจ้า มาด้วยจ้าพี่น้อง ซีก๋วยเตี๋ยวจุ่มเนี่ยจ้าสดร้อนๆจ้า ลวกกะปิ กะปินะจ๊ะเนี่ย โอ้นะมือคืนโอ้นี่กะปิ ก๋วยเตี๋ยวแม่เว็บ กินชาตินี้อร่อยถึงชาติหน้า อร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวยายงาประโคนชัย กินตั้งแต่สมัยอยู่เรียน จนจบจนรุ่นลูก ลูกบอกว่า กลับประโคนชัยเมื่อไหร่ก็ต้องแวะเข้าก๋วยเตี๋ยวยายงายายงาอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะ อร่อยก๋วยเตี๋ยวยายงาอร่อยชามละ20 บาทเยอะแยะ อันนี้ก็ อร่อยนะประมาณพี่บ้านแต่บ้าน ลวกกะปิ งั้นนะ ไอ้ตรอง สดร้อนๆ หัวไชเท้าสงอยเละๆโอ้ ฮอตตะกะมันสัน ฮอต มาถึงตอย ยาได้หนอตื้อได้หนออาเฮวก็เฮวอาตื้อก็ตื้อซีก็ อันนี้ไม่เอาบางปูน วันนี้ระเบิดไง นี่คือเชียร์ซังไฮตรัง กินเสร็จแล้วจะไปเดินออกกำลังกาย ไม่มีงานทำ ประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ล็อกดาวน์ไปถึงวันที่2 มีนาการงานไม่ต้องทำค่ะ สบายค่ะ นอนกินนอนกิน การงานไม่ต้องทำ មានប្រសិទ្ធឲ្យទៅបេះបើមានប្រសិទ្ធឲ្យទៅបេះទៅបេះប្រសិទ្ធ មានទិនខែប្រសិទ្ធ ខ្យងកចៅក៏មិនទិនមានដល់វេលាខ្យងកចៅក្នុងទូរឹសក្នុងទូរឹសនោះដល់เดือนสิงหากันยานู่น แค่เงี้ยเจ๊ตัวโอ้ยบานเต้เมียนโอ้ยเต้เมียนตะหิมะเลีย โอ้ย งานคือการขนมเตี้ย สิเด็กสิเด็ก นี่บอก หน่วยสวยมัน คือเจียงจ้ะ มีพริกทอด มีลวกทุกอย่างอ่อยอันจัดหมูซี อ่อยเลือกซีบานเลย มีพริกทอดด้วยมี และดินเลียดินลุง สเด็กเป็นโน มีทุกอย่าง อ่อยอันรือบานซีบานเลยเงินกะปิอ่อยจรวกเมียนตีทอดเมียนซับกรุบ อันนี้เมียนโอยเต้สีตำเมียนตำเกลือแต่เวก็สนอมพอแต่บานสี ถ้าให้รู้ให้ก็เจียงแต่ออกรูเนาะ เจียงแต่ออกรู เจียงแต่ซีจะมองครู ซีซีตุหดหดตุ แบบเบอร์ บาแมวได้ปรำตัว นิ้วทั้งห้า กินไปบุญไปคนเดียว เอา